คือตอนนี้ ทำไมเหรอ
ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ
มันถูกไหม เฮ้งงแล้วสิงงแล้วสิ รู้ไหมผมเป็นใคร ดูดูดูผมเป็นใครดูดูดู ดูทางก่อนเถอะ เฮ้จำไม่ได้สิจำได้จำได้ สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับผมในช่อง BeebiekungJaa ครับ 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 อ่าวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปตกปลากัน อีกแล้วตกปลาอีกแล้ว นี่ที่ผมจะนู่นจะไปตกปลาที่เกาะนะแต่ว่า มันมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น นั่นก็คือ ฝนตกลมแรง เป็นพายุคลื่นลูกใหญ่ก็เลยไปไม่ได้ เลยวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปตกปลากันที่หัวสะพานนะหัวสะพาน หาดทรายยาวจังหวัดสตูล ครับก็มีหลายๆคลิปแล้วนะที่คนอื่นก็ลงกันที่ก็ไปตกกันแต่ผมเห็นแล้วก็ ไปตกด้วย นะพอดีว่าซื้อเหยื่อมาแล้ว ก็เลยเอ่อหาที่ตกก่อน แก้ขัดไปก่อนแก้เยียนแก้เยียน เยียนมานาน อ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะวันนี้เรามากันสองคน นะที่จริงเราจะมา สามคนนะเราจะมาสามคนแต่ว่าเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกว่า โอเค เห็นเมื่อกี้ฝนตกไงที่บ้านแต่พอออกมานี่ดูดูสภาพอากาศดู ดูสภาพโอ้โห เงียบกริบเงียบกริบ นะตอนที่บ้านฝนตกหนักมากเมื่อกี้ นะแต่นั่นแหละเพื่อนบอกว่าเขาเดี๋ยวเขากลัวไม่สบายก็เลย เออไม่ไม่ไปก่อน ผมว่าผมว่าเขากลัวเมียมากกว่า เพื่อนผมกลัวเมียครับ กลัวเมียคิดดูดิเละ แก๊กแก๊ก พกแพ็กนัด เออเพื่อนผมเขาบอกเขาเขาว่าอะไรวะคนอะไรวะเขาเรียกว่ายังไงวะ เขา ได้แต่ลั่นครับลั่นอย่างเดียว แก๊ก แก๊กคิดดู ลั่นได้แต่ลั่นแก๊กแล้วไม่ลั่นคิดดูครับเดี๋ยวมาดูกันเราไปตกปลา ว่าจะได้ไหมวันนี้ ไปเลย นี่คือหมายที่เราจะมาตก คือสะพาน หาดทรายยาวครับ ลมโคตรแรงเลยครับ นี่ปลาไม่เด็กจริง มาได้กับหัวบ้านหาดทรายยาว เที่ยวครับ มาสะพานนี้มีแต่สาว เพื่อความสบายใจ นี่คือหมายที่เรามาตก ก็ ไม่รู้จะได้ปลาไหมนะวันนี้ ลมลมแรงด้วย ดูลมครับท่านผู้ชมดูลมดูลมดูลม คือตอนนี้ ฝนตกหนักมากแต่ฝนไม่หนักแต่ว่าลมลมแรง ก็เมื่อกี้นะเราได้ตกปลากันแล้วนะ แต่ว่า ปลา ไม่ตอดปลาไม่กิน ก็ลมมันแรงเป็นคลื่น ก็เลย ตอนนี้รอเวลาให้ลมมันสโลว์หน่อยให้ลมมันเบาๆหน่อย เดี๋ยวเราตกตอนน้ำขึ้นตอนกลางคืนแถวๆ ไม่รู้นะจะกินไหม ถ้าไม่กินก็ เฟลไปวันนี้ <laughs> คือตอนนี้มันเป็นช่วงเนี่ยมันเป็นพายุมาสองสามวันแล้วสองวันสามวันนี้แหละ ลมแรงคนที่ออกไปทะเลด้านนอกออกไปไม่ได้เลย อันหมายถึงว่าเดี๋ยวเราจะไปนู่นจริงๆจะไปเกาะใช่ไหมแต่ว่าไปไม่ได้เนี่ยขนาดอยู่ริมชายฝั่งกันเนี่ย ขนาดริมชายฝั่งก็นี่ดูลม โอ้สุดยอด วันนี้นี่มืดไปหมด เพราะว่าตะวันตกดินแล้วมันก็เลยมืด ไม่ <laughs> ใช่นะครับมืดฝนด้วยมืดไปหมด แต่ฝนลงหน่อยๆไม่เยอะแต่ว่าลมมันแรงเกิน อ่ะเรามาดูกันว่าคืนนี้จะได้ปลาไหม แต่ ตอนตกอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะ เดี๋ยวเราได้ปลาไม่ได้ปลาเราจะมา ให้ดูกันอีกทีหนึ่งตอนถ่ายคลิป อ่าตอนนี้ ไปกัน สรุปเมื่อคืน เมื่อวานอะที่ผมไปตกปลามา ก็ไม่ได้ปลานะ เพราะมันเป็นฝนเป็นอ่าเป็นลมพายุเข้า ปลาก็เลย ไม่ได้ขึ้นมาแต่สะพานก็ตกไม่ค่อยได้ปลา มีแต่ปลาเล็กตอดนี่แต่ว่าไม่ได้ปลา ก็ เข้ามาดูนะครับต่อคลิปหน้าหรือว่ารอบหน้าว่าผม จะไปไหนต่อ ไปตกปลาน่าจะเป็นคลิปตกปลานั่นแหละ ก็บูโรนอีกทีหนึ่ง น่าจะได้ จะให้มันพ้นพายุนี้ไปก่อน ตอนนี้มันเป็นพายุนะครับภาคภาคภาคใต้มันเป็นพายุเป็นลมเป็นพายุในทะเลอยู่ไม่ได้เลยอ่ะขนาดว่าเรือใหญ่ก็ยังเล่นเข้ากลับมาฝั่งอ่ะ นะ ก็ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลากันไปก่อน นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ นะ ช่องผมด้วยคลิปนี้ด้วย นะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Everybody shake it, baby. Baby. Baby.